สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Stop Loss นะคะเจาะตลาดหุ้นในช่วงภาคบ่ายวันนี้ค่ะ กับหมวย THANAWAN PANTHACHOT นะคะ เรามาตามติดดัชนีหุ้นไทยกันต่อค่ะ หลังจากในช่วงเช้าที่ผ่านมาเซ็ตอินเด็กซ์ไทยเปิดในแดนสีเขียวนะคะ และหลังจากนั้นไม่นานค่ะ มีแรงเทขายมูลค่าการซื้อขายคึกคักครึ่งวันเช้าก็ สองหมื่น กว่าล้านบาทนะคะ แล้วก็ทำให้เซ็ตนั้นปรับตัวลดลงไปค่ะ เราพาคุณผู้ชมไปดูจุดที่ลงไปต่ำที่สุดนะคะ ไปทดสอบที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อย จุดพอดีเลยนะคะ ปรับตัวลงไป ยี่สิบจุดศูนย์ห้า จุดค่ะ จุดที่บวกสูงสุดคือบวก แปด จุดนะคะ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเก้า จุดค่ะ แต่สรุปปิดตลาดในช่วงครึ่งเที่ยงของวันนี้นะคะเซตนั้นอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยสิบสองจุดสี่หนึ่ง จุดค่ะ ลงไป ศูนย์จุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายเลย สองหมื่น ล้านขึ้นมาเป็นเฉียด สี่หมื่น ล้านบาทนะคะ โดยปรับตัวลดลงไป แปดจุดหนึ่งสี่ จุดค่ะ ส่วน ห้า อันดับหลักทรัพย์นะคะ ช่วงเช้าของวันนี้นะคะ ก็ดูเหมือนจะมีแรงเทขายหุ้นมาหลากหลายกลุ่มเลยนะคะ จริงๆแล้วต้องบอกว่าเกือบจะทุกกลุ่มเลยนะคะ ที่ทำให้เซ็ตนั้นลงมาได้ขนาดนี้นะคะ พาคุณผู้ชมไปดูภาพของดัชนีตลาดหุ้นในฝากฝั่งของต่างประเทศกันค่ะ ไปดูกันที่ดาวโจนส์ฟิวเจอร์นะคะ เมื่อคืนนี้ดาวโจนส์ปิดในแดนสีแดงนะคะ ฟิวเจอร์ล่าสุดบวก ยี่สิบสาม จุดค่ะ NASDAQ บวก เจ็ด เอส แอนด์ พี บวก สอง นะคะ ส่วนฝากฝั่งของยุโรปค่ะ ส่วนใหญ่ฟิวเจอร์อยู่ในแดนลบนะคะ มาที่ตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียค่ะ โตเกียวบวก ยี่สิบแปด สิงคโปร์ลบ สาม ฮั่งเส็งฮ่องกงบวก หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด เวสไต้หวันบวก ห้าสิบห้า มาเลเซียบวก สาม และโซลบวก ยี่สิบ จุดค่ะ มาดูที่ภาพการกำหนดกลยุทธ์ของเซ็ตอินเด็กซ์ไทยนะคะ ลงไปหนักแบบนี้แต่ว่าดูเหมือนจะลดช่วงลบลงไปแล้วนะคะ สัญญาณของเซ็ตที่มีการฟื้นตัวในช่วงครึ่งเช้า แต่มูลค่าการซื้อขายครึ่งเช้าเฉียด สี่หมื่น ล้านบาทแบบนี้ บ่ายนี้หุ้นไทยจะลงต่อไหม หรือว่าสัญญาณของการ rebound จะค่อนข้างจะแข็งแกร่งนะคะ ต้องไปพูดคุยกับนักวิเคราะห์ค่ะ อยู่ในรายการกับเราตอนนี้ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุนของบล.โนมูระพัฒนสินนะคะ คุณกรภัทร วรเชษฐ์ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ดูภาพของเส้นเด็ดไทยดูเหมือนค่อนข้างจะแข็งแกร่งหรือเปล่าคะ เมื่อเช้านี้ลงไปทดสอบ หนึ่งพันห้าร้อย แล้วก็เด้งขึ้นมานะคะในช่วงบ่ายนี้ทางโนมูระมองเซ็ตยังไงบ้างคะ
ครับ ครับจริงๆภาพของตลาดเองนะครับก็ถือว่าเป็นภาพของการปรับฐานที่ค่อนข้างโอเคนะครับเพราะว่า
ค่ะ
ดัชนีขึ้นไปทำ high รอบนี้เนี่ยก็เกือบเกือบ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ จุดนะครับซึ่งเป็นระดับ ค่า พี อี forward นะครับของปี สิบสี่ ประมาณ สิบห้าจุดสองห้า เท่านะครับซึ่งจริงๆแล้วจุดดังกล่าวเนี่ยก็ถือว่าเป็น valuation zone ที่ค่อนข้างแพงนะครับซึ่งถ้าเกิดเราไปดูในช่วง
ค่ะ
เจ็ด ปีที่ผ่านมานะครับตลาดเคยขึ้นมา forward พี อี ประมาณ สิบห้าจุดสองห้า เท่าเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ประมาณ สี่ ครั้งด้วยกันนะครับแล้วก็มีถึง
ค่ะ
สาม ครั้งด้วยกันตลาดมักจะเป็นภาพของการปรับฐานระยะสั้นลงมาก่อนนะครับมีแค่ครั้งเดียวที่ผ่านไปได้จากแรงหนุนของ fund flow นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการปรับฐานที่เกิดขึ้นรอบนี้นะครับก็ถือว่าคล้ายคลึงกับสถิติที่เกิดขึ้นนะครับที่ตลาดโอกาสประมาณ
ค่ะ
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะปรับฐานลงมาการปรับฐานโดยเฉลี่ยแล้วนะครับก็จะปรับฐานประมาณสัก ศูนย์จุดห้า เท่าของ พี อี นะครับเพราะฉะนั้นกรอบดัชนีที่ปรับลงมาสักประมาณ ห้าสิบ จุดเนี่ยก็คือเป็นระดับเท่ากับค่าเฉลี่ยนะครับเพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วตลาดก็จะมีแนวรับแนวรับค่อนข้างแข็งแกร่งที่ประมาณ
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อย จุดนะครับถ้าผ่านจุดนี้ไปนะครับตลาดสามารถเป็นภาพของการรักษานะครับฐานที่บริเวณ หนึ่งพันห้าร้อย ได้เนี่ยตลาดก็พร้อมที่จะฟื้นตัวต่อนะครับเพราะจริงๆแล้วเราต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าเรื่องตัวแผนการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างมั่นใจได้ว่า growth ของตัวเศรษฐกิจไทยในระยะกลางและระยะยาวเนี่ยนะครับน่าจะเป็นภาพของการค่อยๆฟื้นตัวเพียงแต่ว่าวันนี้เนี่ย
ค่ะ
price มันเล่นนำตัว earning ที่จะเกิดขึ้นหรือว่าตัวเศรษฐกิจที่จะค่อยๆฟื้นตัวนั่นเองนะครับเพราะโดยรวมเรามองว่าภาคบ่ายวันนี้นะครับตลาดก็น่าจะมีแรงรับบริเวณ
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อย จุดพยุงอยู่นะครับโดยการ
ค่ะ
rebound ขึ้นมาเนี่ยนะครับคิดว่าน่าอยู่ที่แนวต้านประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบกับหนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ
อ่าเดี๋ยวเราดู
นะครับผม
ภาพกราฟประกอบกันสักนิดหนึ่งนะคะสำหรับแนวรับตอนนี้ค่ะ ทางโนมูระให้ไว้ที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อย จุดนะคะ น่าจะเป็นแนวรับที่ค่อนข้างจะแข็งแกร่งคือที่บอกว่าลงมา
ครับผม
ห้าสิบ จุดก็คือ สอง วันบวกกัน เมื่อวานกับวันนี้นะคะ
ใช่ครับผม ครับ
ดูแล้วไม่น่าหลุดไปใช่ไหมคะ หนึ่งพันห้าร้อย
จริงๆการหลุดลงมาเนี่ยอาจจะมี error หลุดมาได้นะครับแต่ว่าเรามองกรอบ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ จุด
ค่ะ
เป็นจุดในการสะสมหุ้นระยะกลางระยะยาวที่ค่อนข้างดีมากแล้วนะครับนักลงทุนจะต้องเริ่มมองเป็นรายตัวนะครับเพียงแต่ว่าระดับ
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยเป็นจุดแรกที่นักลงทุนเริ่มมีแรงตั้งรับขึ้นมาครับผม
ค่ะ แล้วส่วนแนวต้านด้านบนล่ะคะ
เอ่อถ้าดูวันนี้เนี่ยก็ดูแนวต้านที่ หนึ่งห้าสองศูนย์ กับ หนึ่งห้าสามศูนย์ ก่อนนะครับเป็นกรอบหลักนะครับแต่ว่าถ้าเกิดตลาดพยุงโซนนี้ได้เนี่ยก็พร้อมที่จะฟื้นตัวไป
ค่ะ
test ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสิบ จุดอีกรอบหนึ่งนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เป้าบนจริงๆแล้วเรามองว่าถ้ารอบนี้นะครับตลาดยังไม่ได้เป็นภาพการจบรอบเนี่ยข้างบนอาจจะมีระดับประมาณสัก หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก จุดนะครับเป็นโซนที่พอจะคาดหวังได้ในเดือนสิงหาคมนะครับถ้าตลาดโดยรวมปรับฐานระยะสั้นจบที่
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อย จุดครับ
ค่ะ แสดงว่ารอบนี้อาจจะใกล้ปรับฐานจบแล้วหรือเปล่าคะ
ครับเราคิดว่าน่าจะใกล้แล้วนะครับเพราะจริงๆแล้วถ้าดู keyword ในช่วงถัดไปเนี่ยช่วงปลายสัปดาห์นะครับจะมีเรื่องตัวเศรษฐกิจจีนที่น่าจะออกมาค่อนข้างดีน่าจะเป็นตัวกระตุ้นโมเมนตัมการลงทุนส่วนหนึ่งนะครับรวมไปถึงคืนนี้เองนะครับตลาดคงจับตาในเรื่องตัวสัญญาณของตัวเจเน็ต
ค่ะ
เยเลนนะครับว่าจะพูดถึงอัตราดอกเบี้ยไงบ้างนะครับถ้าอัตราดอกเบี้ยยังคง
ค่ะ ค่ะ
maintain ไว้ว่าอาจจะไม่ขึ้นเร็วเกินไปเหมือนเดิมเนี่ยนะครับตลาดก็พร้อมจะ rebound ขึ้นมาครับผม
ค่ะโดยโนมูระมีการคาดการณ์ไหมคะว่าสัญญาณดอกเบี้ยของสหรัฐนั้นน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงไหมในค่ำคืนนี้การส่งสัญญาณจะเหมือนเดิมไหมหรือว่าน่าจะขึ้นเร็วขึ้น
จริงๆเรามองเหมือนเดิมนะครับว่าดอกเบี้ยอเมริกายังคงไม่ขึ้นเร็วเกินไปนะครับน่าจะเกิดขึ้นในช่วงกลางปีหน้านะครับก็คือ
ค่ะ
quarter สองของปี สิบห้านะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ย อเมริกาต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่ามันมีโอกาสค่อนข้างสูงที่ประเทศพัฒนาแล้วอื่นๆ อย่างเช่นญี่ปุ่นนะครับตัวยูโรโซนอาจจะมีการใช้นโยบายการเงินผ่อนคลายเพิ่มเติม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดอเมริกาขึ้นดอกเบี้ยเร็วเกินไปเนี่ยก็มีโอกาสที่ทำให้ตัวเทรนด์ค่าเงินแข็งค่ามากเกินไปนะครับซึ่งก็จะเป็นผลกระทบต่อการฟื้นตัวของเศรษฐกิจในระยะยาวโดยเฉพาะภาคการส่งออกครับ
ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นแนวรับ หนึ่งพันห้าร้อย จุดนะคะ น่าจะเป็นแนวรับที่ค่อนข้างจะแข็งแกร่งค่ะ แต่ถ้าหากว่า error หลุดลงไป หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ จุดจะเป็นแนวรับนะคะ ส่วนแนวต้านตอนนี้ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ จุดนะคะ ส่วนการกำหนดกลยุทธ์ในช่วงนี้นะคะ ถ้าหากว่าลงมาที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อย ในระยะกลางระยะยาวยังสามารถที่จะเลือก selective buy ซื้อหุ้นเป็นรายตัวได้นะคะการกำหนดกลยุทธ์พอร์ตของการเก็งกำไรและการลงทุนหลังจากนี้กำหนดยังไงดี เดี๋ยวในช่วงหน้าค่ะโนมูระจะยังคงนั่งอยู่กับเราในรายการนะคะ คุณกรภัทรจะมากำหนดกลยุทธ์ให้กับคุณผู้ชม และเปิดสายให้ปรึกษาหุ้นด้วย หลังโฆษณาช่วงนี้พักโฆษณากันก่อนค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของ Stop Loss ค่ะ ช่วงนี้ยังคงนั่งอยู่กับคุณกรภัทรวรเชษฐ์นะคะ จากบล.โนมุระพัฒนสินค่ะ ที่เมื่อสักครู่มองนะคะว่า หนึ่งพันห้าร้อย น่าจะเป็นแนวรับที่ค่อนข้างจะแข็งแกร่งนะคะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะหลุดไปไม่ได้นะคะ ถ้าหากว่าหลุดไปก็ลงไปอีกค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าเป็นจังหวะที่ดีนะคะสำหรับใครที่เป็นนักลงทุนในระยะกลาง แล้วก็ระยะยาวหน่อย จะต้องเลือกหุ้นหน่อยนะคะ ส่วนการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนในช่วงนี้นะคะ เซ็ตก็ยังมีความเสี่ยงที่จะลงอีก แต่ว่าภาพในระยะกลางกับระยะยาวนั้นก็ยังคงมองไปต่อนะคะ เพราะฉะนั้นการกำหนดกลยุทธ์ช่วงนี้จะกำหนดยังไงดีคะ คุณกรภัทรคะ
ครับจริงๆแล้วใน
พอร์ตพอร์ตสั้น พอร์ตยาว พอร์ตกลางค่ะ
ในส่วนตัวพอร์ตระยะสั้นคงต้องมองหาหุ้นที่มีประเด็นบวกนะครับก็คงเป็นเรื่องตัว
ค่ะ
earning นะครับที่น่าจะออกมาโดดเด่นในช่วง quarter หนึ่งนะครับเอ่อ quarter สองนี้นะครับซึ่งกำลังทยอยประกาศออกมา
ค่ะ
ตัวเด่นๆก็จะมีตัว ไอ วี แอล นะครับเป็นตัวที่
ค่ะ
earning ใน quarter สองจะออกมาค่อนข้างโดดเด่นนะครับถัดมาก็จะเป็นตัว ในส่วนตัวหุ้น เอส ซี นะครับ ดับเบิลยู เอชเอ
ค่ะ
นะครับรวมถึงตัว ซี พี เอ็น แล้วก็ Land House นะครับเป็นกลุ่มที่สามารถย่อแล้วก็ซื้อสะสมได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าส่วนที่เป็นนักทุนระยะกลางระยะยาวจริงเนี่ยนะครับจังหวะที่ตลาดปรับลงมาที่ หนึ่งพันห้าร้อย จุดนะครับ น่าจะเป็นจุดที่เพิ่มนะครับหรือว่าสะสมหุ้นเพิ่มเติมนะครับ
ค่ะ
อาจจะมีการปรับเพิ่มน้ำหนักการลงทุน สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อเวทน้ำหนักพอร์ตให้เข้าสู่ระดับ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อการลงทุนระยะกลางถึงระยะยาวที่เรามองว่าภาพของตัวตลาดเนี่ยเป็นการปรับเพื่อที่จะไปต่อนะครับแล้วก็เรามองภาพของตัวตลาดในปีหน้าเนี่ยนะครับ
ค่ะ
SET target ที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสี่ จุดนะครับเป็นระดับ
ค่ะ
พี อี สิบสี่จุดห้า เท่ายังประเมินว่ามีโอกาสที่จะได้เห็นนะครับจากภาพของเศรษฐกิจไทยที่กำลังเป็นโมเมนตัมการฟื้นตัวแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วถ้าเราดูเทรนด์เศรษฐกิจไทยตอนนี้เนี่ยการฟื้นตัวหลักๆนะครับเป็นการฟื้นตัวของตัว domestic ภายในประเทศเพราะฉะนั้นธีมหลักๆคงเน้นในส่วนตัวหุ้น domestic เป็นหลักนะครับที่น่าจะได้ประโยชน์สูงสุดจากการฟื้นตัวของเศรษฐกิจรอบนี้นะครับ ในกลุ่มที่เน้นเลยนะครับที่จะเป็นกลุ่มนำตลาดก็คงเป็นตัวกลุ่มแบงค์นะครับเราเน้นตัว
ค่ะ
เค ที บี เป็นตัว lead นะครับที่
เค ที บี ค่ะ
น่าจะได้ประโยชน์จากงานภาครัฐสูงสุดนะครับรองมาเป็นตัว
ค่ะ
K-Bank ที่มองประเด็นตัวสินเชื่อ เอส เอ็ม อี กำลังเป็นโมเมนตัมของการฟื้นตัวขึ้นมานะครับในส่วนตัวรับเหมาก่อสร้างนะครับเราโฟกัสที่ตัว
ค่ะ
ซี เค กับตัว STEC นะครับเป็นตัวเด่นที่มองว่าน่าจะได้งานจากภาครัฐนะครับโดยเฉพาะรัฐบาลชุดนี้มากที่สุดนะครับในส่วนตัว property เองนะครับโฟกัสที่ตัว Q House นะครับจะเป็นตัวที่ earning นะครับเติบโตโดดเด่นนะครับเป็นอันดับสองในกลุ่ม property ในปีหน้านะครับแล้วก็ในส่วนตัวนิคมอุตสาหกรรมก็เน้นตัวอมตะนะครับหุ้นต่างๆเหล่านี้ที่เราได้เรียงไปเนี่ยนะครับเป็นหุ้นที่ย่อลงมานะครับนักทุนน่าจะทยอยซื้อสะสมติดพอร์ตไว้ครับผม
ค่ะ ค่ะ ส่วนหุ้นแนะนำในวันนี้นะคะ ตัวของ ไอ บี แอล เองนี่ก็มีข่าวร้ายมาเหมือนกัน กดราคาหุ้นย่อลงมานะคะ ราคาล่าสุดค่ะลงมา หนึ่งจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วงเช้าวันนี้นะคะ ราคายืนที่ ยี่สิบหกบาท ห้าสิบ สตางค์ค่ะ สำหรับตัวของ ไอ บี แอล ดูแล้วมีความโดดเด่นยังไงบ้างนะคะ ราคาที่เหมาะสมพื้นฐานอยู่ในระดับไหนคะ
ครับจริงๆแล้วในส่วนตัว ไอ วี แอล เนี่ยนะครับ Analyst เราเพิ่งทำ preview ในส่วนตัว earning quarter สอง
ค่ะ
ออกมานะครับคาดฐานกำไรไว้ที่ระดับประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ล้านบาทนะครับเป็นภาพของการเติบโตเกือบเกือบสามเท่า
ค่ะ
Q on Q นะครับ
ค่ะ
ถ้าดู year on year เนี่ยก็เติบโตเกือบประมาณ หกร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับหลักๆก็คือตัว spread ของตัว พี อี ที นะครับทั้งในส่วนของตัวตะวันตกเองกับเอเชียเนี่ยเป็นภาพของการฟื้นตัวอย่างโดดเด่นเลยนะครับแล้วก็
ค่ะ
key สำคัญคงเป็นเรื่องตัว stock loss นะครับที่เป็นตัวกดดัน earning ในช่วง quarter หนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยแนวโน้มของตัว stock loss ใน quarter นี้นะครับน่าจะลดลงอย่างมีนัยสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วเทรนด์แบบนี้นะครับ
ค่ะ
ไอ วี แอล กำลังเก็บเกี่ยวนะครับจากแนวโน้มของตัว earning ที่เป็นภาพของการฟื้นตัวขึ้นมานะครับก็เลยเรามองว่าปัจจัยที่ทำให้ราคาหุ้นลงมาเมื่อวานนี้ค่อนข้างแรงเนี่ยนะครับน่าจะเป็นเรื่องตัวมาตรการกีดกันทางภาษีนะครับของทางฝั่งอินเดียนะครับซึ่ง
ค่ะ ค่ะ จะกระทบไหมคะ
ในส่วนตัว analyst เราประเมินผลกระทบเนี่ยไม่เยอะนะครับน่าจะระดับประมาณ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นโดยรวมแล้ว
ค่ะ
ราคาหุ้นมันลงมาแรงเกินไปนะครับในส่วนตัวภาพรวมเชิงเทคนิคเองเนี่ยนะครับเราเห็นว่าราคาลงมาที่แนวรับพอดีนะครับประมาณ ยี่สิบหก บาท เป็นโซนในการตั้งรับนะครับการเล่น
ค่ะ
trading นะครับ เก็งในเรื่องตัว earning ที่เป็นภาพของการฟื้นตัวเรามองว่า ไอ วี แอล ได้มีภาพของการ rebound ขึ้นมาที่แนวต้านประมาณ ยี่สิบแปด บาทถึง ยี่สิบแปดจุดห้า เป็นระดับที่คาดหวังได้นะครับแล้วก็เราค่อนข้างเชื่อมั่นว่า
ค่ะ
ผ่านพ้นช่วงการรายงานงบ คิว สอง ออกไปนะครับเราน่าจะเห็นการปรับประมาณการขึ้นของตัว ไอ วี แอล นะครับเพราะว่าตลาดเนี่ยคาดกำไร quarter สองแค่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านบาทเท่านั้นเองซึ่งถือว่าต่ำกว่าประมาณการของเรานะครับที่เราค่อนข้างเชื่อมั่นว่าประมาณการเราน่าจะ in line นะครับแล้วก็อาจจะเห็นมีการอัปเกรดเรื่องตัว target price ในช่วงถัดไปเพิ่มขึ้นนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วจากประเด็นดังกล่าวเนี่ย ไอ วี แอล น่าจะเป็นภาพของการค่อยๆฟื้นตัวขึ้นมานะครับผม
ค่ะ ตัวของ Target ปีเป็นของปีหน้านะคะ อยู่ที่ระดับไหนคะ
ในส่วนตัวปีหน้าเรามอง target ที่ประมาณ สามสิบสอง บาทเบื้องต้นครับผม
สามสิบสอง บาทเบื้องต้นนะคะก็สำหรับราคาหน้ากระดานของ
ครับผม
ไอ บี แอล ตอนนี้ก็ลงมาที่ ยี่สิบหกบาทห้าสิบ สตางค์โอกาสจะหลุดลงไปมากกว่านี้มีไหมคะ
ครับ จริงๆเรามองว่าระดับแนวรับ ยี่สิบหก บาท น่าจะเป็นฐานของตัว ไอ วี แอล รอบนี้แล้วล่ะนะครับน่าจะมีโอกาสของการฟื้นตัวมากกว่าที่จะไหลลงไปครับผม
ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นแนะนำเป็นตัวของ ไอ พี แอล นะคะ มองเป็นลักษณะของการลงทุนแล้วก็คาดหวังเรื่องผลประกอบการด้วยนะน่าจะ
ใช่ครับผม
กลับมาแล้วใช่ไหมคะตัวนี้
น่าจะ turn ขึ้นมาแล้วครับก็เล่นทั้งสั้นและกลางและยาวครับผม
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เริ่มทยอยเปิดสายคุณผู้ชมโทรเข้ามาปรึกษาเลยหมายเลขโทรศัพท์ขึ้นอยู่ด้านล่างนะคะ ล่าสุดมีรายงานข่าวด่วนเข้ามานะคะ ว่าตัวเลข จี ดี พี ของกระทรวงการคลังที่ประกาศออกมาเนี่ยก็ปี ห้าเจ็ด เหลือสักประมาณโต สองเปอร์เซ็นต์ นะคะจาก
ครับผม
สองจุดสองจุดหก สองจุดเจ็ด ประมาณนี้
ครับผม
จะส่งผลกระทบในตลาดไหมคะ
จริงๆไม่ค่อยได้มีน้ำหนักอะไรมากมายนะครับเพราะจริงๆแล้วตลาดส่วนใหญ่เนี่ยมอง
ไม่มีน้ำหนักแล้วนะคะ
จี ดี พี ปีนี้นะครับที่ระดับประมาณ
ค่ะ
หนึ่งจุดแปดถึงสองเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นโดยรวมก็ถือว่า
ค่ะ
in line กับที่ตลาดคาดหมายไว้เพียงแต่ว่าตัวเลข สองจุดห้า เนี่ยเป็นตัวเลข best case
ค่ะ
ถ้าจะเกิดขึ้นนะครับจากการเร่งจ่ายงบประมาณออกไปในช่วงปลายปีซึ่งเราดูโมเมนตัมแบบนี้เนี่ยก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างเร็วนะครับแต่ว่าก็คงไม่เร็วกว่าที่เป็นอยู่มากนักเพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วเศรษฐกิจไทยเนี่ยจะเป็นภาพของการฟื้นตัวดีจริงๆคือปีห้าแปดนะครับหรือว่าปีหนึ่งห้านะครับเพราะฉะนั้นการลงทุนตอนนี้เนี่ยนักลงทุนต้องมองแล้วแหละจังหวะที่ตลาดปรับฐานลงมาเนี่ยเป็นการย่อซื้อเพื่อการลงทุนระยะกลางระยะยาวครับผม
ค่ะ ค่ะอ่าเดี๋ยวช่วงนี้เปิดสายมีสายคุณนิสาเข้ามาแล้วนะคะคุณผู้ชมทางบ้านโทรเข้ามาแล้วถ้าติดแล้วปิดเสียงทีวีก่อนแล้วฟังจากเสียงโทรศัพท์แทนนะคะคุณนิสาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อยากจะถามว่าดีแท็กแล้วควรจะถือเอาไว้หรือจะขายทิ้งดีคะ
ค่ะซื้อไว้ต้นทุนกี่บาทคะ
ร้อยเก้าบาทค่ะ
ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวเราฟังคำแนะนำนะคะต้นทุนหนึ่งร้อยเก้าบาทราคาของ ดี แท็ก ในช่วงเช้าวันนี้นะคะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบสตางค์ค่ะยังคงปรับตัวลดลงนะคะตาม sentiment ของตลาดค่ะต้นทุนหนึ่งร้อยเก้าบาทจะถือหรือจะคัดดีคะ
ครับจริงๆในส่วนตัว ดี แท็ก นะครับ บริษัทเรานะครับมีการประเมิน valuation เชิงพื้นฐานที่เหมาะสมที่หนึ่งร้อยสิบสี่บาทนะครับ
หนึ่งร้อยสิบสี่บาท
หนึ่งร้อยสิบสี่บาทครับก็มี
ค่ะ
upside จากปัจจุบันประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยราคาหุ้นของตัวกลุ่มสื่อสารเนี่ยถือว่าได้รับผลกระทบเชิงลบจากเรื่องตัวประเด็นต่างๆที่เข้ามาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ
ค่ะ
จุดปัจจุบันเนี่ยเรามองว่าราคาหุ้นน่าจะเป็นภาพของการค่อยๆฟื้นตัวมากกว่านะครับ จริงๆแล้วราคาไม่ควรจะหลุดนะครับที่ระดับประมาณ เก้าสิบเก้าบาทนะครับที่เป็นแนวรับนะครับแล้วก็ส่วนของตัวแนวต้านเองอาจจะมีภาพของการฟื้นตัวไปที่หนึ่งร้อยสิบห้าได้เหมือนกันนะครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นถือลุ้นได้ไหมคะถ้าดูจากพื้นฐานนะคะดูจากพื้นฐานก็ถือลุ้นหน่อยนะคะอ่าเอาใจช่วยค่ะไปต่อที่สายของคุณฝนค่ะคุณฝนสวัสดีค่ะ
ถือต่อได้ครับผม ครับผม
สวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ
มีเอ่อบำรุงราษฎร์นะคะที่ราคาร้อยสิบแปดบาทจะขายไปก่อนแล้วไปซื้ออินทัชดีไหมคะ
ค่ะอ่าเดี๋ยวฟังคำแนะนำนะคะสำหรับตัวของ บี เอช ค่ะราคาต้นทุนหน้ากระดานเลยขายไปเข้า InTouch ดีไหมคะ
ครับจริงๆในส่วนตัวบำรุงราษฎร์เองเนี่ยนะครับก็กำลังเข้าสู่ช่วง seasonal นะครับเพราะฉะนั้นราคาหุ้นโดยรวมเนี่ยจะค่อนข้างเก็งบวกในเรื่องตัว
ค่ะ
earning quarter สามนะครับราคาหุ้นน่าจะเป็นภาพของการ
ค่ะ
sideway ถึง sideway up จริงๆการปรับฐานลงมาของตัวบำรุงราษฎร์เป็นการปรับฐานตามตลาดเท่านั้นเองนะครับแนวรับที่ประมาณหนึ่งร้อยสิบแปดบาทก็เป็นแนวรับที่ค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับถ้าหลุดลงมาที่หนึ่งหนึ่งห้าที่เรามองว่าน่าจะดีแล้วนะครับน่าจะหยุดนะครับในส่วนตัวแนวต้านบนเนี่ยก็ต้องลุ้นกลับไปที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทก่อนซึ่งถามว่า
ค่ะ ค่ะ
Quarter สามมีโอกาสขึ้นไปไหมนะครับต้องมองว่ามีโอกาสค่อนข้างสูงที่จะเบรกขึ้นไปด้วยนะครับในส่วนตัวมูลค่าพื้นฐานอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทสำหรับตัวบำรุงราษฎร์ครับผม
ค่ะ ขออนุญาตมาดูที่ตัวของ InTouch นะคะ เดี๋ยวไปต่อที่สายสุดท้ายค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ
ค่ะ
อ่าปิดเสียงทีวีก่อนนะคะ
ค่ะรบกวนถามตัวโทรนะคะ
ค่ะ ค่ะ ต้นทุนเท่าไหร่คะ
ค่ะ นะคะ
ตัว True ต้นทุนเท่าไหร่คะ
ต้นทุนไว้ที่สองบาทห้าสิบค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราฟังคำแนะนำนะคะ
ทีนี้อยากจะถามว่าถ้าเกิดว่าจะเพิ่มเพิ่มทุนนี่จะคุ้มหรือเปล่าคะแล้วก็แนวโน้มจะขึ้นอีกหรือเปล่าคะ
ค่ะ เดี๋ยว ค่ะ เดี๋ยวเราฟังคำแนะนำนะคะ เดี๋ยวฟังตัว InTouch ก่อนนะคะ แล้วค่อยไปที่ตัว True นะคะ ตัว InTouch ตอนนี้
ครับจริงๆตัว InTouch นี่เรามองว่าราคาน่าจะเจอที่ระดับฐานแล้วนะครับที่
ค่ะ
หกสิบแปด บาท แล้วก็เก่งในเรื่องตัว interim yield นะครับหรือว่าปันผลสำหรับ first half ของปีนี้เนี่ยนะครับที่ระดับประมาณ
ค่ะ
สามเปอร์เซ็นต์ เศษๆน่าจะทำให้ตัวราคาหุ้นในช่วงเดือนสิงหาเป็นภาพของการฟื้นตัวนะครับแต่อะไรก็ตามเนี่ยราคาหุ้นอยู่ใน
ค่ะ
downtrend อยู่นะครับการฟื้นตัวขึ้นมาเนี่ยอาจจะมี upside ที่ค่อนข้างจำกัดนะครับที่ระดับประมาณ เจ็ดสิบเอ็ดจุดห้า ถึง เจ็ดสิบสองจุดห้า นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครซื้อตรงนี้เนี่ยก็เล่น gap แคบตรงนี้ก่อนนะครับ
ค่ะ ไปที่ตัวของ True นะคะ ต้นทุน สิบสอง บาทค่ะ ขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ อาร์ ในวันพรุ่งนี้แล้วนะคะสำหรับ True นะคะ ใครที่ยังไม่ทราบบริหารจัดการพอร์ตกันด้วยสำหรับการเพิ่มทุนของ True นะคะ จะถือเพิ่มทุนได้ไหมคะ
ครับ จริงๆถ้าถึงตรงนี้เนี่ยไม่ได้หลบออกไปเลยนะครับในวันที่ใกล้ เอ็กซ์ อาร์ เนี่ยราคาหุ้นจะย้อยลงมาแบบนี้อยู่แล้วนะครับก็ต้องรอแล้วแหละนะครับแล้วก็จริงๆเรามองโมเมนตัมของการเพิ่มทุนถ้าสำเร็จนะครับก็จะทำให้ตัว
ค่ะ
True เนี่ยมี balance sheet ใหม่ที่ค่อนข้างโอเคนะครับแล้วก็แนวโน้ม earning ปีหน้าเนี่ย
ค่ะ
analyst เรามองว่าฐานกำไรปีหน้ามีโอกาสที่จะ turn around ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
คงต้องเป็นมองเป็นภาพของการลงทุนระยะยาวแล้วแหละนะครับที่มองว่าตัว True เองนะครับแนวโน้มการแข่งขันที่น่าจะสู้กับตัว player ใหญ่ๆ เช่นตัว Advance หรือ ดีแท็ก
ค่ะ
ได้ดีขึ้นในช่วงถัดไปนะครับหลังจากมีการเพิ่มทุนเข้ามาเนี่ยก็เหมาะสำหรับการลงทุนระยะกลางระยะยาวนะครับหลัง เอ็กซ์ อาร์ เรามองว่าราคาน่าจะมี dilute ลงมาประมาณ
เท่าไหร่คะ
เก้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากราคาปิดวันนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้ปิดประมาณ
เก้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์จากราคาหน้ากระดาษ
สิบจุดห้า เนี่ยนะครับลงไปสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะอยู่ที่ประมาณ เก้าจุดห้า นะครับก็เป็นจุดในการซื้อเพื่อลงทุน
พรุ่งนี้ ค่ะพรุ่งนี้ก็อาจจะลงไปประมาณสัก
ครับผม
สิบเปอร์เซ็นต์
ครับผมครับ
นะคะ คนที่ไม่มีถือยาว จริงๆแล้วตามหลักแล้วเนี่ย ถ้าสมมุติว่าในกรณีแบบนี้เนี่ย พอขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ อาร์ แล้วลงไปได้รุดประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ววันถัดๆไปส่วนใหญ่จะลงต่อไหมคะ
น่าจะเป็นภาพของการ sideway นะครับโดยส่วนใหญ่แล้ว
ไซด์เวย์
sideway เพื่อรอนะครับในเรื่องของ process การเพิ่มทุนว่าเพิ่มทุนได้ตามเป้าไหมนะครับถ้าโมเมนตัมออกมาค่อนข้างดีเนี่ยราคาหุ้นจะค่อยๆฟื้นละนะครับเพราะว่ามันคาดหวังได้ว่าการเพิ่มทุนรอบนี้เนี่ยอาจจะทำให้
ค่ะ
True เองเนี่ยนะครับมีศักยภาพการแข่งขันโดยรวมที่ดีขึ้นด้วยครับ
อืม เพราะฉะนั้นก็บริหารจัดการก็ต้องยอมรับว่าก็อาจจะลงไปอีกนะคะสำหรับตัวของ True
ครับในส่วนตัวแฟร์เบื้องต้นของเราเนี่ยนะครับอยู่ที่ระดับประมาณ
สำหรับค่ะ เท่าไหร่คะ
สิบเอ็ด บาทนะครับตัว True
สิบเอ็ดบาทปีนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
ปีหน้าคะ
ปีหน้ายังไม่ได้ยังไม่ได้ทำประมาณการนะครับเดี๋ยวต้องรอก่อนครับผมครับ
ยังไม่ได้ทำประมาณการค่ะ นักลงทุนที่อาจจะรอจังหวะของการลงทุนจริงๆสำหรับ True แล้วยังไม่ได้ซื้อเลยเนี่ย วันที่ขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ อาร์ ลงไป สิบเปอร์เซ็นต์ นี้น่าซื้อไหมคะ หรือว่าอาจจะต้องรอ
จริงๆเรามองสองจังหวะหนึ่งก็คือเล่นหลัง เอ็กซ์ อาร์ นะครับก็คือ
ค่ะ
เอ็กซ์ อาร์ ปุ๊บซื้อได้นะครับส่วนหนึ่งหรือใครที่อยาก
ค่ะ
ความเชื่อมั่นจริงๆเลยเนี่ยนะครับก็คือต้องรอในเรื่องตัว process การเพิ่มทุนนะครับว่า success ไหมถ้า
ค่ะ
success ก็ตัว China Mobile มีการใส่เงินเข้ามาเนี่ยนะครับก็ได้เชื่อมั่นได้ระดับหนึ่งแล้วว่า
ค่ะ
True น่าจะดีขึ้นในเชิงพื้นฐานอย่างแท้จริงนะครับผม
ค่ะ ทิ้งท้ายช่วงนี้อยากให้คุณกรภัทรปรับกลยุทธ์ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับนักลงทุนช่วงนี้ค่ะ
ครับในส่วนตัวความผันผวนที่เกิดขึ้นตอนนี้นะครับจริงๆแล้วก็อยากจะเน้นย้ำว่ามันเป็นความผันผวนของตัวตลาดระยะสั้นนะครับ
ค่ะ
ถ้าเราดูโมเมนตัมเศรษฐกิจไทยดีๆจริงแล้วเนี่ยเรื่องตัวการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยจะเป็นตัวที่ช่วยหนุนนะครับหรือว่ากระตุ้นเศรษฐกิจไทยให้เป็นภาพของการเติบโตขึ้นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วตลาดนะครับยังไม่ได้จบรอบในการขึ้นรอบใหญ่ๆนะครับยังคงเป็นภาพของการย่อลงมาเพื่อที่จะไปต่อมากกว่าก็อยากให้นักลงทุนนะครับไม่ต้อง panic เกินไปถ้าถือหุ้นพื้นฐานอยู่ยังคงถือต่อได้นะครับแล้วก็จังหวะย่อลงมาก็ทยอยซื้อสะสมหุ้นพื้นฐานดีนะครับผม
ค่ะบร.โนมูระมีการมองเป้าดัชนีปีนี้กับปีหน้ายังไงคะ ห
ปีนี้เรามองที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ จุดนะครับกรณี best case ก็คือ
นึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ จุดค่ะ
หนึ่งห้าเจ็ดหก เท่านั้นเอง
หนึ่งห้าเจ็ดหก นะคะ
ครับแต่ว่าช่วงของปีหน้าเนี่ยเรามองที่ หนึ่งหกแปดสี่ จริงๆตลาดจะเริ่ม shift ไปเล่นตัว target ปีหน้ามากขึ้นก็คือพ้น
ค่ะ
quarter สามเป็นต้นไปครับผม
ค่ะ ก็แสดงว่ามีโอกาสทำจุดสูงสุดใหม่ในปีหน้าใช่ไหมคะหลายๆปัจจัยนี่เอื้อเลย
ใช่ครับผมใช่ครับผม เอื้อครับผมครับ
นะคะเพราะฉะนั้นก็ให้แนวรับที่ หนึ่งพันห้าร้อย ค่ะ หลุดไปนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ ก็เป็นจังหวะที่ดีของการสะสมหุ้นเลือกหุ้นที่ถูกตัวนะคะ ยังไงก็บริหารจัดการพอร์ตการลงทุนให้ดีก็ขอให้โชคดีกับการลงทุนด้วยนะคะ ก็ต้องเก่งบวกเฮงด้วยในช่วงนี้นะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณค่ะ
ครับผม
ผู้บริการฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุนของบล.โนมูระพัฒนสินนะคะ คุณกรภัทร วรเชษฐ์ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมสามารถติดตามการวิเคราะห์ของคุณกรภัทรได้ที่รายการ Stop Loss นะคะ ทุกวันพุธเว้นพุธค่ะ และก็สามารถไปชมคลิปวิดีโอย้อนหลังได้ที่ YouTube Stop Loss by ธนวัฒน์ประโชติอย่าลืมไปคลิกไลค์แฟนเพจรายการ Stop Loss กันนะคะ เราจะขึ้นคลิปวิดีโอไว้ให้ค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะ ช่วงบ่ายวันนี้ธนวัฒน์ปันธโชติคุณกรภัทร วรเชษฐ์จากบริษัทหลักทรัพย์โนมูระพัฒนสินพร้อมทีมงานลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ